สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศขบวนที่ 43 กรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้ก็จะกำลังจะออกจากชานชาลาที่ 7 สถานีกรุงเทพนะ มาดูด่วนพิเศษที่ 43 นะครับในวันที่พ่วงเพียงแค่ 2 ตู้เท่านั้นนะ
เที่ยว และบริการ ด้วยความปลอดภัยขบวนรถไฟ
ครับหนอนน้อยเกาหลีนะดีเซลรางแดวูครับเคลื่อนขบวนออกจากสถานีกรุงเทพแล้วนะ มาบันทึกไว้เพื่อนๆได้ชมนะ ค่อยๆออกมาแล้วนะครับสำหรับคันนำนะครับเป็นแดวูผอมนะ มาแล้วครับ แดวูผอมนะครับหมายเลข2524นะ แล้วก็ตามมาด้วยแดวูอ้วนนะครับผมซึ่งเป็นคันปิดท้ายนะ หมายเลข2537โอ้โห ค่อยๆไปแล้ว ครับก็เนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับผมก็ ทำให้จำนวนผู้โดยสารเนี่ยอาจจะน้อยลงนะก็เลยพ่วงเพียงแค่2ตู้นะครับ ก็มาบันทึกไว้เพื่อนๆได้ชมกันนะครั้งหนึ่งที่แดวูพ่วง2ตู้นะ ครับก็ออกจากสถานีกรุงเทพไปแล้วนะครับแล้วก็สถานีต่อไปที่รถจะจอดรับส่งผู้โดยสารคือสถานีสามเสนนะ วันนี้เช้าวันนี้อากาศ หนาวนะครับผมหนาวเป็นพิเศษนะ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมนะก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่รถจะวิ่งนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะวันที่13 มกรานะครับถึงนู่นนะสิ้นเดือนกุมภาเนี่ยก็จะงดรถวิ่งนะครับผม ก็เลยมาบันทึกไว้เพื่อนๆได้ชมนะ ครับด้านข้างนี้ก็มีปู่จอดอยู่นะครับผม หมายเลข4022นะ เสียงก็อาจจะกบไปบ้างนะก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ตอนนี้ขบวน 43 กรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะครับก็ เข้าโค้งออกไปแล้วนะ กำลังจะผ่านสะพานกษัตริย์ศึกนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ